สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิวาพร นาตุ้ย จะมาสรุปเรื่องทรงกลมท้องฟ้าค่ะ ทรงกลมท้องฟ้าคือทรงกลมสมมติขนาดใหญ่มีรัศมีอนันต์ โดยมีโลกอยู่ที่จุดศูนย์กลาง สุริยวิถี หมายถึงเส้นทางการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์บนท้องฟ้า ที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นรูปวงรี โดยที่แกนของโลกเอียง ยี่สิบสามจุดห้า องศา จากแนวตั้งฉากกับระนาบโคจร พิกัดขอบฟ้า ระบบพิกัดซึ่งใช้ในการวัดตำแหน่งของวัตถุท้องฟ้า โดยถือเอาตัวของผู้สังเกตเป็นศูนย์กลางของทรงกลมท้องฟ้า โดยมีจุดและเส้นสมมติบนทรงกลมฟ้า ระบบพิกัดฟ้า หนึ่ง เส้นขอบฟ้า สอง เส้นศูนย์สูตรฟ้า สาม จุดใต้เท้า สี่ จุดเหนือศีรษะ ห้า เส้นเมริเดียน จุดเหนือศีรษะเป็นตำแหน่งสูงสุดของทรงกลมฟ้า ซึ่งอยู่เหนือหัวของผู้สังเกต เส้นขอบฟ้า แนวเส้นขอบฟ้าซึ่งมองเห็นจรดพื้นราบ หรืออีกอย่างหนึ่งคือเส้นวงกลมบนเส้นกลมฟ้า อยู่ห่างจากจุดเหนือศีรษะ ทำมุม เก้าสิบ องศากับแกนหลักของระบบขอบฟ้า จุดใต้เท้า เป็นตำแหน่งต่ำสุดของทรงกลมฟ้า ซึ่งอยู่ใต้เท้าผู้สังเกต เส้นเมริเดียน เส้นสมมติ บนทรงกลมฟ้า ในแนวเหนือถึงใต้ ซึ่งลากผ่านจุดเหนือศีรษะ มุมอะซิมุท เป็นมุมในแนวราบ นับจากทิศเหนือในทางทิศตามเข็มนาฬิกา มีค่าระหว่าง ศูนย์ ถึง สามร้อยหกสิบ องศา มุมเงย เป็นมุมในแนวตั้ง นับจากเส้นขอบฟ้าขึ้นไปสู่จุดเหนือศีรษะ มีค่าระหว่าง ศูนย์ ถึง เก้าสิบ องศา ในตัวอย่างในภาพที่สี่นี้นะคะ แสดงให้เห็นว่าตำแหน่งของดาวมีค่ามุมอะซิมุทที่ สองร้อยห้าสิบ องศา และมีค่ามุมเงย ห้าสิบ องศาค่ะ พิกัดศูนย์สูตร พิกัดศูนย์สูตรนะคะ เป็นระบบพิกัดซึ่งใช้ในการวัดตำแหน่งของวัตถุท้องฟ้า โดยถือเอาการเคลื่อนที่ของทรงกลมฟ้าเป็นสิ่งอ้างอิง จุดขั้วฟ้าเหนือ เป็นจุดศูนย์กลางการหมุนของทรงกลมฟ้าทางด้านทิศเหนือ เกิดจากการต่อแกนหมุนของโลกขึ้นไปบนท้องฟ้า จุดขั้วฟ้าใต้ เป็นจุดศูนย์กลางการหมุนของทรงกลมฟ้าทางด้านทิศเหนือ เกิดจากการต่อแกนหมุนของโลกขึ้นไปบนท้องฟ้า เส้นศูนย์สูตรฟ้า เส้นวงกลมใหญ่บนทรงกลมฟ้า ซึ่งเกิดจากการต่อขยายเส้นศูนย์สูตรโลกขึ้นไปบนฟ้า ดังนั้น ระนาบศูนย์สูตรฟ้าจึงตั้งฉากกับแกนหมุนโลก วสันตวิษุวัต ดวงอาทิตย์จะปรากฏประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม โดยมีกลางวันยาวนานเท่ากลางคืน ดวงอาทิตย์จะขึ้นทางตะวันออกและตกในทิศตะวันตกพอดี คีสมายัน ดวงอาทิตย์จะปรากฏประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน โดยมีกลางวันยาวนานที่สุด ดวงอาทิตย์จะขึ้นทางตะวันออกเฉียงเหนือ และตกในทิศตะวันตกเฉียงเหนือ สารทวิษุวัต ดวงอาทิตย์จะปรากฏประมาณวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน วันเริ่มต้นเข้าฤดูใบไม้ร่วง ดวงอาทิตย์จะขึ้นทางตะวันออกและตกในทิศตะวันตกพอดี เช่นเดียวกับวันวสันตวิษุวัต เหมายัน ดวงอาทิตย์จะปรากฏประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม โดยมีกลางคืนยาวนานที่สุด ดวงอาทิตย์จะขึ้นทางตะวันออกเฉียงใต้ และตกในทิศตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ เวลาสุริยคติ เวลาสุริยคติเป็นเวลาที่อ้างจากตำแหน่งของดวงอาทิตย์ เกิดจากการสังเกตการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ผ่านท้องฟ้าของผู้สังเกต นับเวลาที่ดวงอาทิตย์ที่ใช้ในการกลับมาอยู่ที่ตำแหน่งเดิมบนท้องฟ้าอีกครั้ง เป็นเวลาหนึ่งวันหรือหนึ่งวันสุริยคติ เรียกเวลาที่ดวงอาทิตย์ผ่านเส้นเมดิเตอร์เรเนียนพอดี เป็นเวลาเที่ยงวัน เพิ่มเติมนะคะ เมืองกรีนิชนะคะ อยู่ประเทศอังกฤษ เป็นเมืองกำหนดเวลามาตรฐานโลก ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงนะคะ เท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศา หนึ่ง ชั่วโมงเท่ากับ สิบห้า องศา สี่ นาทีเท่ากับ หนึ่ง องศา ประเทศไทยนะคะ อยู่ที่ละติจูดที่ หนึ่งร้อยห้า องศาค่ะ การเปรียบเทียบเวลาบนโลก เวลามาตรฐานสากลโลก Greenwich Mean Time อยู่ที่เมืองกรีนิช ประเทศอังกฤษ เวลามาตรฐานสากลของประเทศต่างๆในโลก แบ่งออกเป็น ยี่สิบสี่ เขต และเส้นลองจิจูดมาตรฐานตะวันออกและตะวันตก จะเป็นเส้นเดียวกัน เรียกว่าเส้นแบ่งเขตวันค่ะ